สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม วันนี้ก็นำเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับรุ่นเสา5นะครับผมปี 2534 นะครับผมเหรียญนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับผมย้อนยุคก็หมายถึงว่าไม่ทันหลวงพ่อแดงท่านปลุกเสกนะครับผมแต่ว่าก็มีการเล่นหากันนะครับผม ที่นำเหรียญรุ่นนี้มาให้ชมเนี่ยเพราะว่า มีการแกะบล็อกเนี่ยเป็นปี 03 เหมือนกันเห็นไหมครับ เหมือนเหรียญที่ทันยุคท่านเลยพ.ศ. 2503 อายุ 82 ปีเห็นไหมครับ นี่ครับ เราจะได้เวลาเราไปเจอครับเราจะได้ไม่ซื้อผิดบล็อกผิดราคาเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็หลักร้อยหลักพันแล้วแต่เนื้อนะครับผมโดยการจัดสร้างเนี่ยเนื้อทองแดงเนี่ย 1,999 เหรียญเนื้อนวะ 999 เหรียญเนื้อเงิน 399 เหรียญแล้วก็มีเนื้อทองคำด้วยนะครับ 19 เหรียญนะครับเหรียญ รุ่นเสา5ปี 2534 โดยพระเกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสกเนี่ยก็จะอยู่ในจังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นประจวบหรือว่าเพชรบุรีก็จะมีตั้งแต่หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับผมหลวงพ่อเกตวัดเกาะหลัก หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระหลวงพ่ออุตตมะหลวงพ่อลำไย หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีแล้วก็หลวงพ่อตัดวัดชายนาแล้วก็จะมีท่านอื่นๆนะครับผมนะครับ เห็นไหมครับรูปแบบตัวยันตัวอักขระนะครับจะมีการออกแบบให้เหมือนเหรียญที่ทันยุคไม่ว่าจะเป็นรุ่น1 2 3 4นะครับถ้าเราเคยสังเกตก่อนหน้านี้ที่ผมเคยนำเหรียญมาให้ชมนะครับตัวอักขระเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับตัวยันก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าใบหน้าเนี่ยเห็นไหมครับจะไม่เหมือนกับเหรียญที่ทันยุคนะครับฉะนั้นเราอันดับแรกเนี่ยเราต้องจดจำใบหน้าจดจำพิมพ์ของเหรียญเห็นไหมครับการแกะบล็อกเนี่ย เห็นไหมครับจะทันสมัยขึ้นตัวอักษรจะเป็นแบบนี้ ใบหน้าจะเป็นแบบนี้อันนี้จะเรียกว่ารุ่นเสาห้านะครับอย่าไปซื้อผิดราคาว่าเป็นเหรียญทันยุคหรือว่าถ้าเราไปเจอแล้วเขาบอกทันเป็นเหรียญที่ทันท่านเนี่ยเราก็จะได้รู้นะครับจะได้ไม่ซื้อผิดราคานะครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นเสาห้าแล้วก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผมจะสร้าง 1,999 เหรียญนะครับผมก็จะเป็นเหรียญที่เล่นหากันครับวาระดีวาระสำคัญเสาห้านะครับผม เหมือนเดิมนะครับเราจดจำรูปแบบเหรียญจดจำพิมพ์เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนก็จะลักษณะใบหน้าแบบนี้นะครับผม นี่จดจำใบหน้าของท่านนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เส้นหน้าผากริ้วเกศาดวงตาจมูก ร่องแก้มหรือว่ารอยย่นบริเวณริมฝีปากนะครับผม นี่ถามว่ามีเก๊ไหมเหรียญที่มีราคามีเก๊หมดครับ ไม่ว่าราคาหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยมันมีเก๊หมดอยู่แล้วครับ นี่ เส้นคอ เป็นเส้น คม นูนมนขึ้นมาแบบนี้นะครับผม กระดูกไหปลาร้าเห็นไหมครับ ก็จะนูนๆใหญ่ๆแบบนี้ มีมิติคมชัดนะครับผม หลิวเกษาโทษทีครับหลิวจีวรตั้งเป็นสันเนี่ยถ้าเราตะแคงดูเห็นไหมครับ มันจะตั้งเป็นสันขึ้นมาแบบนี้เลยรวมถึงตัวริ้วสังกติ บ่าหรือว่าไหล่เนี่ยจะตั้งฉาก นูนเด่นออกมาจากพื้นเหรียญเนี่ยครับ ตัว ริ้วจีวรหรือว่าตัวผืนสังฆตินะครับ จะต้องไม่มีหลุมไม่มีอะไรนะครับ นี่เราตะแคงดูตรงนี้เห็นไหมครับ เขาจะมีมิติคมชัดขึ้นมาตัวอักษรจะเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมเล็กน้อยนะครับผมพระครู ญาณวิลาสแดงนะครับผมนี่ย้ำอีกครั้งว่าเหรียญนี้จะเป็นย้อนยุคก็คือไม่ทันหลวงพ่อแดงเสกแต่ว่าก็จะเป็นพระเกจิในยุคนั้นปี 34 มาร่วมปลุกเสกนะครับผม เห็นไหมครับการแกะบล็อกเนี่ยก็จะยังแกะเป็นพศเหมือนเดิม 2503 เหมือนเหรียญรุ่นหนึ่ง ดูสังเกตเส้นกระแสเหรียญนะครับความตึง นี่ของพื้นเหรียญเห็นไหมครับขอบตั้งเป็นสันคมชัดนะครับผม นี่เส้นกระแสเหรียญก็จะสาดกระจายเห็นไหมครับเป็นเส้นขนแมวเล็กๆยิบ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  ตรงขอบเหรียญนี่ครับอายุ 82 ปีนะครับผม นี่ จดจำใบหน้าจดจำรูปแบบเหรียญนี้ไว้นะครับผม ว่าเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับปี 2534 ส่องใบหน้าอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่รุ่นเสา5นะครับ พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นยันแล้วก็เป็นเป็นอักขระที่เป็นต้นตำรับของท่านนะครับผมเนี่ยฟอนต์ตัวอักษรฟอนต์ยันต่างๆเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากรุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 หรือแซยิดหรือว่าผ้าป่านะครับผมนี่ หูเหรียญเจาะเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดตัวอักษรก็จะเป็นแท่งคมชัดพื้นเหรียญ เรียบตึงไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับผมนี่เห็นไหมครับ ดูเส้นกระแสเหรียญเห็นไหมครับคมๆนี่เส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊ม นี่ก็จะปรากฏ อยู่ตรงปลายๆขอบเหรียญนะครับผมที่สาดกระจายไปจากตรงกลางนะครับ นี่ครับหูเหรียญเจาะมาปิ้นๆแบบนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับผม ไม่มีหลุมหรือว่ารอยถอดนะครับคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัด นี่ ครับ นี่เส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มเส้นกระแสเหรียญนะครับก็จะเป็นขนแมวเนี่ยนี่ ตัวขระรวมถึงตัวยันคมชัดนะครับ เวลาเราไปเจอเราจะได้ไม่ซื้อผิดบล็อกผิดราคานะครับผม นี่ครับ ตัวขระตัวยันคมชัดนะครับผม ส่วนขอบตัดเนี่ยก็จะเป็นขอบตัดตามยุคนะครับ ปี 2534 นะครับ ตัดลงมาแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม นี่ครับ ตัดลงมาแล้วก็ฉีกขาดไปนะครับ ก็จะเป็นฟันตัดก็จะเป็นบั้งนูนต่ำนูนสูงสลับกันนะครับ จุดที่ฉีกขาดเนี่ยก็จะยุ่ยๆเหมือนกระดาษทรายนะครับผม บางจุดก็จะตัดสุดนะครับผม นี่ตัดลงมาเกือบสุดเห็นไหมครับ นี่จุดที่ฉีกขาด จะสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ พอดีเป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนี่ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ นี่ครับ ลักษณะฟันตัดเขานะครับ ขอบตัดทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับผม นี่ สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมเนี่ยก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมจะเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับผมรุ่นเสา5นะครับ ปี 2534 นะครับผม ขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผม ไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปอีกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ